สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official หรือว่า กานต์ชัยร้อยคลิปครับ มื้อนี้ซ้อมอีกเทื่อหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการซ้อมนะครับ เมื่อคืนนี้เลิกเดิกพี่น้อง ตี 4 เกือบตี 5 นะครับผม ตอนนี้บ่ทันมีไผมา ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับ เที่ยงครึ่งนะครับ วันนี้เราจะซ้อมกันบ่าย 3 โมงนะครับ เตรียมความพร้อม เดี๋ยวมื้อเปิดฤดูกาลนะครับ มื้ออื่นหรือว่าจั่งใด เดี๋ยวรอดู รอติดตามในเพจของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เดี๋ยวบอสโจเพิ่นสิแถลงการณ์นะครับ วันนี้เมื่อคืนนี้ก็น้องๆ ใส่ชุดจริง การแสดงจริงนะครับ สวัสดีครับคุณกุ้ง
สวัสดีครับ ยังบ่ได้
นอนนี่บ่
ยังบ่ได้นอนอยู่
เอาเฮ็ดหยัง
เย็บผ้ายังบ่แล้ว
ปาด เอา เมื่อคืนนี้น้องๆ ใส่ชุดของฤดูกาลใหม่นะครับ เป็นโชว์ใหม่ ชุดใหม่นะครับ ครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศเมื่อคืน บรรยากาศเมื่อคืนนี้นะครับ บ่ทันมีไผมาอยู่พี่น้อง บ่ทันมีไผมา ผมก็กำลังตื่น ตื่นหว่างเที่ยงๆ นะครับ มาสอบถามหาคุณแม่ก่อน ว่าเพิ่นมีหยังกิน สั่นดอกหว้า โอ้ นอนครับ โอ้ แม่ก็นอน ปาด ข้าวเต็ม พี่น้อง ตำบักหุ่งนี่บ่ นี่ทอดปลาครับ โอ้ย ข้าวออกฮวงแล้วพี่น้อง สิได้เกี่ยวแล้วนี่ บรรยากาศนะครับ วันนี้เราจะซ้อมกันบ่าย 3 นะครับพี่น้อง คือเก่าครับพี่น้อง สับเองกับมือนะครับ แต่ว่าตำมัน ให้แม่ลาวตำให้กิน ตำบ่เป็นครับ อาหารเช้าวันนี้นะครับ อาหารเช้าวันนี้ ปลาแดก แชมป์ไพฑูรย์ แม่นปากแดงตัวนี้ วันนี้เราจะกินส้มตำรสเด็ดจากแม่บุญครับ แม่ลาวนอนอยู่กับปลุกให้มาตำนะพี่น้อง
บ่ได้หลับ นอนถ่า บอกกับพ่ออยู่ พ่อก็ปอกบักอึแต่แล้ว
แกงบักอึบ่มื้อนี้
ว่าจั่งซั่นล่ะ บักอึเฮาแต่มื้อวานแหม
โอ้
แต่มันเป็นอย่างอื่นก็เลย แม่นๆ หาแนวมาแกงกันนะซั่นดอก
แกงใส่ไก่ใส่หยังบ่เนาะ
แม่น ใส่ไก่ กระเทียมนิดนึง
มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน กมลชัยบ่ทันตื่น อู้ บักนาวมีแต่หน่วยใหญ่ๆ สิได้เล่นหม่องใดเนาะ มื้ออื่นรอลุ้นเด้อพี่น้อง เล่นที่ไหนรอลุ้นนะครับ คืนนี้ โอ้ มื้ออื่น เดี๋ยวเบาะทางแฟนเพจเพิ่นสิแจ้งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องคอยติดตาม บ่ไกลก็ไกล เล่นก็ยากเนาะ
โอ้ แต่ละตัว โอ้
มา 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 มากินนำกันเด้อ กินน้อยแซ่บน้อย กินหลายแซ่บหลายครับ ตำบักหุ่ง เอาแม่เฮ็ดกับข้าวหยังให้ไปกิน
ทอดหมู
โอ้
ทอดหมูไว้ให้
บ่ อันเด็กน้อยได้สั่น
เด็กน้อยทอดปลา แล้วก็สิแกงตอนนี้บ่ายๆ น่ะ มันเอาดิพ่อ
อ้าว ฮ้อน
พายุเข้ามาอีกแล้ว
เข้าอีกแล้วบ่ เอา ตกลงมาโลด
ลูกใดอีก
พายุ <laughs> อิหยังบุ
พายุหีห่าว
หีห่าว
โอ้ย
พายุหยังเกาะ
หีห่าว
หีห่าว หีห่าว หนีห่าว หนีห่าว
หีห่าว
คือในเพลงนี่ล่ะ
เพลงเมียห่าวเลย พายุหีห่าว
กินผู้เดียวก็แซ่บพี่น้อง
ผู้ใดกินผู้นั้นก็อิ่มค่ะ
ผู้ใดบ่กินผู้นั้นก็บ่อิ่ม อยู่เพื่อ กินเพื่ออยู่
กินเพื่ออยู่
ไม่ได้อยู่เพื่อกินครับ กินหยังก็แซ่บหมดพี่น้อง
มื้อเช้าแม่ล้าง บ่ ตอนนี้เต็ม เล็กน้อยมันตำพุงนิดนึงค่ะ น้ำหาสัพพีอยู่ ที่ใส่พ่อ ที่บอกนั่นบอก
มื้อแลงก็ซ้อมบ่าย 3 ครับ นี่ก็เที่ยงกว่า บ่ายโมงอะ
นิดนึง ความเปรี้ยวนิดนึง จะได้สดชื่นหน่อย
มาเด้อพี่น้อง ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official เขาว่ากานต์ชัย 100 คลิปเขาว่า ถ่ายอยู่เบิดมื้อเขาว่า ถ่ายหยังก็เบิ่งไปโลดพี่น้อง ดีกว่าอันอยู่ซื่อๆ เนาะ
บ่เบิ่งบ่เห็นแม่ยายบุญเด้อ คันเบิ่งก็เห็นแม่ยายบุญเด้อค่ะ
แม่น บ่ซิมเด้ ตักโลด
แซ่บ
น้ำลายแตก กินหยังก็บ่แซ่บส่ำตำบักหุ่งเนาะ
บ่แล้ว
กินหยังก็บ่รู้ อุ้ย
กินอะไรก็ไม่ส่วง
ป๊าด
ว่าจอเนี่ยค่ะ กินผู้เดียวอะค่ะ
กินผู้เดียวครับ บ่ได้สนใจนำผู้ใด <laughs> ครับ กินคนเดียวแล้วก็กินและคนเดียว นี่ อ้าว พี่น้อง สวัสดีครับ เห็นบ่น้อ กินผู้เดียว กินผู้เดียวเลยครับ พี่น้อง มา มา มากินนำกันนะครับ ตำบักหุ่ง เดี๋ยวมื้อเปิดวง มื้ออื่นสิเล่นหม่องใด เดี๋ยวทางแฟนเพจเพิ่นสิแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อย่าลืมให้กำลังแรงใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ลำเพลินเงินล้าน แต่ว่าตอนนี้อันฮองท้องก่อน มากินข้าวพี่น้อง ไปกินอันแนวอื่นก็บ่แซ่บ กินหมดนี่ก็ไปไสบ่ได้พอดีละข้าว แม่เห็นข่อยบ่ทางพุ้น แม่ไปส่องดู เห็นบ่ เห็นบ่
เห็นสิคะ
บ่ เออ เห็นหัวขาดบ่
เห็นหัว บ่เห็นกับข้าว
เออ บ่เป็นหยัง เห็นแต่หน้าก็พอ
จ้ะ
กินบัดนี้
เต็มพอดีเลย
มาพี่น้องมา
เครื่องอยู่ค่ะ
ส้มตำพี่น้อง ฮะ
รสชาติเป็นไง
โอเค สดชื่น ส้มตำ
มีนางเอกบ่มามันก็บ่ได้กิน บ่มามันก็บ่อิ่ม
กินผู้เดียวครับ มื้อนี้ซ้อมบ่าย 3 ทอดปลา ทอดหมู ครับ สุดยอด เอา เดี๋ยวบ๊ายบายพ้อกันพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL นะครับผม บ๊ายบายพ้อกันอีกเทื่อเนาะนะครับผม กินข้าวก่อน อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ ฮักแพงแบ่งปันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ